จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวิชาตัดต่อพันธุกรรมที่ดูจะเป็นแค่คาบเรียนธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำลายเมืองเซาท์ปาร์คซะเละแถมสแตนยังต้องรับมือกับพี่สาวใจร้ายที่ซ้อมเขาไม่เว้นแต่ละวันอีกด้วยว่าแต่เรื่องราวจะจบลงยังไงนะไปหาคำตอบกันได้ในสรุป South Park ซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่ห้าครับ
Come on down to South Park and meet some friends of mine.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนฝากจ่ายค่าผ่านทางให้กับพวกเราคนละหนึ่งไลค์ก็เพียงพอแล้วนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวของตอนที่ห้านั้นเริ่มต้นที่ป้ายรถเมล์เหมือนกับทุกครั้งเอริกได้สังเกตอะไรบางอย่างบนหน้าของสแตนว่าเฮ้ยนี่นายไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมตาช้ำๆแบบนั้นล่ะอย่าบอกนะว่าเชลลี่พี่สาวนายเป็นคนทำอีกนะสแตนมันก็อึกอักอึกอักแล้วบอกว่าก็ใช่แหละมันก็เหมือนทุกครั้งนั่นแหละทำให้เอริกโมโหมากๆเพราะถ้าเป็นเขาอะนะเขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงมาข่มเหงแบบนี้หรอกถ้าเป็นฉันนะเพื่อนฉันอยากจะสวนกลับไปเลยว่าเฮ้ยยายก้นเน่าๆของเธอไปในครัวแล้วก็ทำพายให้ฉันกินซะหรือเฮ้ยเงียบปากซะแล้วตั้งใจปั๊มลูกให้ฉันเถอะอะไรทำนองนั้นอืมแต่สแตนทำแบบนั้นไม่ได้นะสิไม่ว่าเขาจะฟ้องคนในบ้านว่าเชลลี่เป็นคนโมโหร้ายเหมือนปีศาจยังไงก็ไม่มีใครที่เชื่อเขาเลยสักครั้งทว่าปัญหาของสแตนนั้นกลับดูเล็กไปเลยเมื่อทุกคนหันไปเจอคายกำลังถือสายจูงที่ผูกช้างทั้งตัวเอาไว้อยู่คายได้บอกว่าช้างตัวเนี้ยคือสัตว์เลี้ยงของเขาพอดีสั่งมาจากเน็ตเนี่ยส่งตรงมาจากแอฟริกาเลยนะโอ้โหอย่างเจ๋งเอริกบอกแต่คายบอกว่ามันก็ไม่ได้เจ๋งเท่าไหร่หรอกเพราะแม่เขาไม่ปลื้มมากๆเหตุเพราะช้างมันตัวใหญ่เกินไปเอริกก็เลยบอกว่ามิน่าล่ะแม่เขาถึงอยากให้เลี้ยงหมูแคระเพราะมันตัวเล็กเลี้ยงง่ายนั่นเองแต่คายก็ยังติดใจอยู่เพราะแม้ช้างจะตัวใหญ่นะแต่มันก็ฉลาดกว่าหมูเยอะเลยต่างหากมันก็คงจะดีนะถ้าโลกของเรามีช้างที่ตัวเล็กเท่าหมูน่ะก่อนภาพจะตัดมาในห้องเรียนคาบนี้มิสเตอร์ไกรสันก็กำลังจะสอนเรื่องการดัดแปลงพันธุกรรมอยู่พอดีซึ่งมันจะทำให้คนเราสามารถเอา DNA ของสัตว์เลี้ยงไปเพาะใหม่ให้กลายเป็นสัตว์ที่ดีกว่าเดิมได้คายก็เลยหูผึ่งสิครับและถามจานไปว่าเราสามารถเอา DNA ของช้างไปเพาะเป็นช้างแคระได้ไหมฮะจานบอกว่าได้สิคายก็เลยตั้งใจจะเอา DNA ของหมูแคระกับช้างมาผสมกันให้เป็นช้างแคระที่เราจะได้ช้างที่ฉลาดแต่ขนาดเท่าหมูแคระนั่นเองทุกคนต่างว้าวกับไอเดียของคายมากๆเว้นแต่เทอร์เลนส์จอมเกเรที่เห็นต่างเฮ้อถ้านายปั้นช้างแคระได้นะฉันก็สามารถโคลนคนได้ทั้งตัวแล้วหรอวะคายก็เลยท้าเทอร์เลนส์กลายเป็นศึกโคลนร่างขึ้นมาซะงั้นโดยมิสเตอร์กริสันแนะนำให้ทั้งคู่ไปศึกษาดูงานเรื่องดัดแปลงพันธุกรรมได้นะที่ฟาร์มปศุสัตว์ที่อยู่นอกเมืองน่ะและหลังจากรู้ข้อมูลแบบนั้นมาคายก็บอกให้ทุกคนมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นน่ะนายเอาฟลัฟฟี่หมูน้อยของนายมาให้ฉันก่อนเลยมาคายขอให้เอริกเอาหมูที่เขาเลี้ยงมาใช้ในโปรเจกต์นี้และรับรองว่าฟลัฟฟี่จะไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวเขาว่าต้องการแค่เลือดก็เท่านั้นเองแต่เอริกมันไม่ยอมครับเออแล้วไงใครแคร์ล่ะคายมุ่งหน้าไปที่บ้านของเอริกทันทีโดยไม่สนว่าเจ้าอ้วนนั่นจะบ่นอะไรตามหลังมา และในตอนนั้นเองที่ทุกคนเดินไปมิสเตอร์แกริสันเห็นว่าตาของสแตนมีรอยช้ำก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าพ่อแม่ตีเธอเหรอแต่สแตนบอกว่าเปล่าฮะคนที่ตีเนี่ยคือพี่สาวต่างหากทำให้มิสเตอร์แกริสันโมโหซ้ำอีกนี่เธอปล่อยให้พี่สาวตีเธอได้ยังไงเนี่ยแล้วก็ไล่สแตนไปยังกับหมูกับหมานับเป็นครั้งที่สองแล้วที่ไม่มีใครสนใจปัญหาที่เขาเจอเลยจริงๆซึ่งก็นับว่าหนักอยู่นะครับเพราะภาพตัดมาให้เราได้เห็นสแตนที่มักจะถูกเชลลี่ที่แม้จะชอบดูรายการของพระเยซูแต่เธอกลับชอบทำร้ายน้องชายตัวเองอย่างโหดร้ายทารุณแถมไม่มีเหตุผลเลยด้วยซ้ำสแตนที่หน้าตาบอบช้ำได้ออกมาหาเพื่อนๆเอ่อเรียกว่ากระเด็นมาหาเพื่อนๆน่าจะดีกว่านะครับเพื่อเดินหน้าไปสู่ฟาร์มปศุสัตว์ที่มิสเตอร์กาลิสันบอกและตอนนี้เราก็ได้ตัวฟลัฟฟี่หมูของเอริกมาแล้วด้วยไปไปกันเถอะเพื่อนโดยยังมีเสียงของเชลลี่ด่าตามหลังมาอยู่เลยภาพตัดมาที่ฟาร์มปศุสัตว์เพาะพันธุ์พันธุกรรมแห่งเมืองเซาท์ปาร์คสภาพที่เนี่ยดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกแฮะเอริกก็เลยปลอบฟลัฟฟี่ว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่มีใครทำร้ายแกได้หรอกแต่คายก็บอกว่าจะสนใจมันทำไมเนี่ยมันก็แค่หมูโง่ๆตัวนึงก็เลยเกิดปากเสียงกันนิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อยนะครับแค่บูลลี่กับเรื่องชาติกำเนิดก็เท่านั้นเองทว่าช่วงที่ทั้งสองด่ากันเนี่ยก็มีใครบางคนเดินออกมาเขาเป็นชายแก่ท่าทางลึกลับและถามว่าพวกเธอมาทำอะไรคายบอกว่าเขาต้องการมาดูงานเพื่อเอาไปเพาะพันธุ์ช้างที่ตัวเล็กเท่าหมูแคระชายแก่ก็เลยพาทุกคนเข้าไปในฟาร์มนั้นโดยเขามีชื่อว่าดอกเตอร์เมเฟสโตผู้ดูแลที่แห่งนี้นั่นเองโดยภายในอาคารเราจะได้พบกับสัตว์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นลิงสี่ตูดนกกระจอกเทศสี่ตูดหรือแม้กระทั่งตัวพังพรสี่ตูดก็มารวมถึงพวกหนูปากเป็ดกอริลลาผสมยุงปลากระต่ายก็มีแต่คายก็งงว่านี่จะพาตูมาดูทำไมวะเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับช้างผสมหมูอย่างนั้นเหรอดอกเตอร์เมเฟสโตก็เลยต้องบอกความจริงว่าเขาอะรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่า DNA ของหมูกับช้างเนี่ยมันไม่ match กันเขาอะเคยลองมาแล้วก่อนที่หมอนั่นจะทำตัวลับๆล่อๆแล้วเอาเข็มมาดูดเลือดของสแตนที่ยืนใกล้ๆไปซะอย่างนั้นโดยความที่กลัวจัดแถมทุกคนยังมารู้อีกว่าหมูกับช้างอ่ะมันผสมกันไม่ได้ก็เลยรีบวิ่งหนีหางจุกตูดกันไปทันทีโดยไม่เอะใจแม้แต่นิดเดียวว่าดรเมเฟสโตเนี่ยมันเอาเลือดของสแตนไปทำอะไรกันแน่และภาพก็ตัดมาที่โรงอาหารของวันถัดมาพวกของเทอร์เลนส์เดินมาเยาะเย้ยว่าโปรเจกต์หมูโง่ของคายอ่ะคงไปไม่ถึงไหนหรอกมั้งซึ่งมันก็จริงครับแต่คายก็บลัฟกลับไปว่าเฮ้อเขาเนี่ยมาถึงครึ่งทางแล้วเว้ยรอดูได้เลยแต่แต่ว่าพวกของเทอร์เลนส์นั้นคือของจริงพวกเขาสามารถโคลนเท้ามนุษย์ขึ้นมาได้แล้วแถมยังบอกอีกว่าไม่เกินวันศุกร์อ่ะโปรเจกต์โคลนร่างมนุษย์ของเขาจะสำเร็จอย่างแน่นอนและคายจะต้องเสียใจ ขอให้แกโชคดีกับหมูโง่ของแกไปนะพวกเทอร์เลนส์เยาะเย้ยและเมื่อแก๊งเด็กๆรู้สึกไร้หนทางก็ต้องนึกถึงชายคนนี้เสมอเชฟผู้เป็นดั่งที่พึ่งนั่นเอง คายได้เล่าโปรเจกต์ของเขาให้เชฟฟังเกี่ยวกับช้างแคระซึ่งเชฟเองก็มองว่ามันเข้าท่ามากๆเลยนะถ้านับเรื่องดัดแปลงพันธุกรรมมันเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ไม่แน่นะมันอาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านั้นก่อนเชฟจะนึกอะไรดีๆออกเฮ้ยฉันว่าพวกเราอะลืมเรื่องดัดแปลง DNA นั่นไปเถอะเรามาลองวิธีธรรมชาติกันซึ่งวิธีธรรมชาติที่ว่าของเชฟก็คือการปล่อยให้หมูกับช้าง make love กันเองนั่นเองแหละครับแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเรียกว่าไอเดียของเชฟนั้นทำเด็กๆถึงกับเดือดเลยทีเดียวเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือวะหมูกับช้างเนี่ยนะแต่เชฟก็ยืนยันว่าได้สิพวกนายแค่ต้องสร้างบรรยากาศดีๆมีอาหารอร่อยๆให้พวกมันกินและต้องมอมเหล้าให้หมูกับช้างเมาแค่เนี้ยก็เรียบร้อยแล้วคือเรียกว่าเอาสูตรของคนมาใช้กับสัตว์แบบนี้ง่ายๆเลยครับแผนของเชฟทำให้เด็กๆอึ้งไปสักพักจนถึงเวลาแยกย้ายกันกลับบ้านเลยแหละสแตนได้ชวนเพื่อนๆไปที่บ้านแต่ไม่มีใครไปสักคนเพราะต้องเอาเวลาไปทำโปรเจกต์นี้กันแต่คายก็ฝากแง่คิดไว้ให้สแตนไปใช้กับชิลลี่เพราะอย่างน้อยเขาก็เชื่อว่าสายสัมพันธ์ของครอบครัวจะต้องมีเยื่อใยกันบ้างแหละสแตนถ้ารอบหน้านายเจอเชลลี่นะนายพูดกับเธอแบบนี้ก่อนเธอจะเตะตูดนายสิว่าเชลลี่เธอเป็นพี่สาวของฉันนะและฉันรักเธอมากนะรู้ปะเชื่อฉันนายพูดแค่เนี้ยเชลลี่จะเปลี่ยนใจมารักนายเลยแหละแล้วคายก็รีบเดินไปหาฟัฟฟี่หมูของเอริกโดยที่ไม่สนว่าเอริกมันจะบ่นอะไรตามมาเหมือนยังเคยแต่ทว่าความจริงไม่ได้โลกสวยแบบที่ทุกคนคิดครับไม่มีใครเลยที่จะเข้าใจปัญหาของสแตนจริงๆเชลลี่นั้นร้ายบริสุทธิ์ไม่ใช่พี่สาวแบบที่ทุกครอบครัวมีไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็โดนซ้อมอยู่ดีสแตนก็เลยตั้งมั่นว่าฝากไว้ก่อนเถอะนะเชลลี่สักวันฉันจะตัวโตกว่าเธอและจะกลับมาเอาคืนแน่ก่อนภาพจะตัดมาที่ดอกเตอร์เมฟิสโตณฟาร์มปศุสัตว์อีกครั้งจากตัวอย่างเลือดของสแตนตอนนี้เขาสามารถสร้างตัวโคลนของมนุษย์ได้สำเร็จแล้วรอแค่จะโตเมื่อไหร่ก็แค่นั้นเราทำสำเร็จแล้วลูกชายก่อนกล้องจะแพนไปอีกฝั่งหนึ่งเผยให้เห็นว่าที่แท้จริงแล้วลูกชายของดอกเตอร์เมฟิสโตก็คือเทอร์เลนซ์เมฟิสโตคู่แข่งของคายนั่นเองเลยครับในขณะที่พวกเทอร์เลนซ์ดูจะคืบหน้าจนเกือบจะสำเร็จแล้วแต่ด้านของพวกคายนั้นกลับยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยมอมเบียร์หมูเนี่ยง่ายนิดเดียวแต่กับช้างอะดิตัวโคตรใหญ่ต้องใช้เวลาอัดปุ้นนานหน่อยแต่ทว่าเคล็ดลับที่แท้จริงมันไม่ใช่เรื่องนั้นเชฟเดินมาโชว์ให้เด็กๆดูว่า mood ที่ดีบรรยากาศแจ่มๆก็สำคัญไม่แพ้กันให้ฉันโชว์ให้ดูแล้วกันว่าฉันหมายถึงอะไรก่อนเขาจะคว้าไมค์มาร้องสักหนึ่งซิงเกิลเสียงร้องอันเคลิบเคลิ้มของเชฟนั้นสร้างบรรยากาศกลางป่าแสนเงียบเหงาให้โรแมนติกสุดๆโดยมีเบียร์กับปุ้นกึ่มๆพอเห็นหน้าคนรักเป็นองค์ประกอบสำคัญแล้วเมื่อทุกอย่างครบองค์ประชุมฟลัฟฟี่กับช้างก็เดินมาจ้องตากันและพร้อมจะ make love กันแล้วจริงๆสำเร็จแล้วทุกคนพวกเธอมาล้อมกลุ่มกันไว้นะแล้วมองดูความสวยงามของธรรมชาตินี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาติสรรสร้างไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเด็กๆล้อมวงมาดูสิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงร้องครวญครางของหมูน้อยกับช้างตัวใหญ่โอ้มันช่างเป็นภาพที่งดงามจริงๆดูจากหน้าเด็กๆก็รู้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านของเทอร์เลนส์ร่างโคลนมนุษย์โตเต็มที่แล้วก็จริงแต่กลับเป็นร่างสแตนที่เกลียวกราดแถมยังมีหัวโตกว่าคนปกติอีกด้วยก่อนมันจะอาละวาดและทำลายโหลแก้วออกมาหนีเข้าสู่ตัวเมืองเซาท์ปาร์คแบบไร้การควบคุมสวยและปล่อยให้ออกมาแบบนี้แย่แน่ๆเลยดรเมฟิสโตบอกแต่เหมือนเทอร์เลนส์จะไม่แคร์อะไรเท่าไหร่อย่างน้อยร่างโคลนที่เขาหวังเอาไว้ก็สำเร็จแล้วนะในขณะที่หน้าของช้างเบิ้มกับหมูน้อยฟลัฟฟี่เนี่ยที่ดูเหมือนว่าเมื่อคืนจะจัดเต็มไปหน่อยป่านนี้ยังไม่ตื่นเลยพวกเด็กๆก็งงว่าไหนน่ะเหรอเนี่ยน่ะเหรอความสวยงามของธรรมชาติที่คุณบอกนะเชฟเฮ้ยทุกคนนั่นไงสิ่งที่ฉันบอกน่ะเมื่อทุกคนได้เห็นรอยยิ้มของฟลัฟฟี่ทุกคนก็พอใจมากๆนี่สินะความรักแต่กับเจ้าช้างนั่นไม่น่าจะใช่นะหมอนั่นมันเมาจนขาดสติซะมากกว่าแต่ช่างเถอะเรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกของฟลัฟฟี่จะออกมาเป็นอะไรกันแน่ซะมากกว่าระหว่างช้างแคระหรือหมูตัวยักษ์อีก สองสาม วันพวกเราคงได้รู้แน่ซึ่งขณะนั้นเองดรเมฟิสโตก็เดินมาเจอพวกเด็กๆพอดีเชฟจำได้ว่าหมอเนี่ยคือชายลึกลับที่อยู่บนเขานี่นาโดยดรเมฟิสโตมาแจ้งว่าเขาเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องดัดแปลงพันธุกรรมแต่เขาไม่บอกว่าต้นเหตุมาจากตัวเขาเองนั่นแหละนะซึ่งตอนนี้มีมนุษย์กลายพันธุ์หัวโตไล่อาละวาดชาวเมืองอยู่และหนำซ้ำหน้าตามันยังเหมือนเจ้าหนูน้อยนี่ด้วยพร้อมชี้ไปที่หน้าของสแตนเวล่ะทำไมเป็นงั้นไปได้นะเพราะงั้นดรเมเฟสโตก็เลยต้องตามหาตัวสแตนเพราะต้นแบบของสมองมาจากเขาและเขาเท่านั้นที่รู้ว่าตัวโคลนของตัวเองจะไปที่ไหนจะได้ตามล่าถูกที่และภาพก็ตัดไปที่ร่างโคลนชั่วร้ายของสแตนไอหมอเนี่ยมันอาละวาดซะเมืองยับจนออกข่าวไปทั่วเซาท์ปาร์คว่าเด็กชื่อสแตนมาร์ชอายุแปดขวบเป็นผู้ทำลายล้างเมืองตัวจริงไม่เว้นแม้แต่รายการพระเยซูจนตอนนี้สแตนถูกเข้าใจผิดไปหมดแล้วว่าเขาว่าเป็นผู้ร้ายถึงขนาดที่ว่าลุงจิมโบ้กับมิสเตอร์แกริสันก็ยังปักใจเชื่อและจะไปฟ้องแม่ของสแตนอยู่เลยงานเนี้ยสแตนก็เลยต้องรีบจัดการให้เสร็จสิ้นแต่โดยเร็วและเมื่อหาตัวหมอนั่นเจอเขาก็นึกไอเดียอะไรดีๆออกเอ๊ะในเมื่อนายเกรี้ยวกราดขนาดนี้นะนายน่าจะต้องเจอกับใครบางคนสแตนก็เลยพาทุกคนไปบ้านของเขาแต่ทว่าเมื่อไปถึงที่นั่นสแตนยักษ์กลับหูดับและอาละวาดขึ้นมาดื้อๆซะอย่างนั้นจนพลาดเอาเก้าอี้ฟาดไปโดนเคนนี่กระเด็นเข้าไมโครเวฟไปและด้วยความที่วุ่นวายเสียงดังขนาดนี้นะทำให้เชลลี่ได้ยินเสียงนั่นก่อนจะเดินมาจัดการกับสแตนยักษ์ซะอยู่หมัดด้วย headbutt เพียงครั้งเดียวสลบเหมือดไปเลยโอ้โหดูเหมือนพี่สาวแกน่าจะทรงพลังมากๆเลยแฮะก่อนที่ตอนนี้จะคลี่คลายลงเพราะความรู้สึกผิดของดรเมเฟสโตที่รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าไปวุ่นวายกับธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้นมาเลยแต่ก่อนเขายอมรับนะว่าเขาอยากเป็นพระเจ้าผู้กำหนดทุกสิ่งอย่างแต่ตอนนี้ไม่ละเขาว่าทำทุกอย่างพังเองก่อนจะรู้สึกผิดสุดๆแล้วปืนยิงหัวของสแตนยักษ์ซะดับอนาถคาที่แบบนี้ ทำให้เทอร์เลนส์ที่เดินมาเจอพอดีโมโหมากๆที่พ่อทำลายงานประกวดของเขาก็เลยจะแก้เผ็ดด้วยวิธีที่แสบกว่าทุกคนแกคอยดูเลยนะพรุ่งนี้ฉันจะโชว์สุดยอดผลงานตัดต่อพันธุกรรมให้นายดูแล้วก็เดินจากไปทิ้งให้คายสติแตกอยู่กับศพเคนนี่ที่ไปโดนไมโครเวฟเผาซะเกรียมจนเหลือแต่กระดูกให้ตายเถอะแกฆ่าเคนนี่ไอ้เลวเอ้ยก่อนภาพจะตัดมาสู่ช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แต่รู้สึกกลัวมากๆเพราะบ้านตอนนี้เละเป็นขี้เลยแถมเพื่อนๆก็ไม่มีใครคอยช่วยเก็บอีกและเขากำลังจะถูกพี่สาวที่โกรธจัดทำร้ายร่างกายอีกครั้งจนเขาตัดพ้อกับตัวเองมันไม่แฟร์เลยโลกใบเนี้ยให้ตายเถอะทุกคนเกลียดฉันมากหรือไงนะทุกคนอยากให้ฉันถูกฆ่าตายอย่างนั้นเหรอพ่อกับแม่ก็จะส่งฉันไปอยู่ที่ไกลๆอีกฉันน่ะไม่อยากไปเลยฉันอยากอยู่ที่นี่ทำไมไม่มีใครเข้าใจฉันสักคนก่อนสแตนจะร้องไห้ออกมาเชลลี่ก็เลยรู้สึกเห็นใจในตอนนั้นพ่อกับแม่ของสแตนก็เข้ามาพอดีและต่อว่าเขารัวๆเรื่องอาละวาดทั่วเมืองแถมยังหาว่าเขาเมายาอีกต่างหากจนเชลลี่ต้องมาแก้ต่างให้ว่านั่นน่ะไม่ใช่ตัวของสแตนนะสแตนอยู่กับหนูตลอดเวลาทำให้พ่อแม่เข้าใจทุกอย่างและขอโทษสแตนที่เข้าใจลูกผิดสแตนขอบคุณพี่สาวอย่างเชลลี่ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้และสอนให้รู้จักความหมายของครอบครัว แต่ว่าแล้วพอพูดจบปุ๊บเขาก็โดนเชลลี่ซ้อมระบายอารมณ์เหมือนเดิมปั๊บเอ่อเนี่ยเรียกว่าครอบครัวเหรอวะเนี่ยก่อนที่ตอนนี้จะจบลงด้วยฉากที่โรงเรียนในที่สุดก็ถึงเวลาประกวดผลงานวิทย์กันสักทีซึ่งคายก็ยังไม่มีผลงานให้เพราะลูกหมูมันยังไม่เกิดออกมาก็เลยติด F ไปโดยปริยายในขณะที่ด้านของเทอร์เลนส์แม้จะไม่มีมนุษย์โคลนเหลือแล้วแต่เขาก็ยังมีทีเด็ดอยู่และเขาเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนโลกได้เหมือนพ่อของเขาและสิ่งที่เขานำมาโชว์ก็คือลิงที่มีห้าตูดยังไงล่ะทุกคนอึ้งจนทำตัวไม่ถูกตกลงนี่ต้องตบมือใช่ไหมวะเนี่ย และทันใดนั้นเองสแตนกับเอริกก็ยกร่างของหมูเข้ามาพอดีและบอกข่าวดีกับคายว่าฟลัฟฟี่คลอดลูกแล้วนะเอาล่ะเรามาดูกันว่าผลงานช้างแคระจะได้ผลไหมเนี่ยหน้าตามันจะเหมือนหมูหรือว่าเหมือนช้างกันแน่แต่ทว่าชิปหายแล้วเมื่อลูกหมูโผล่หน้ามาทุกคนถึงกับอึ้งกว่าลิงห้าตูดหลายเท่าเพราะลูกหมูที่เห็นมันไม่ใช่ช้างแต่มันดันเป็นหมูที่หน้าเหมือนมิสเตอร์กาลิสันซะอย่างนั้นเวแล้วไงนี่พี่แกแอบไปทำตอนไหนวะเนี่ยก่อนที่ตอนนี้จะจบลงแบบช็อกๆและ what the แบบนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนนี้ what the จริงๆนะครับโคตรจะกาวเลยไม่คิดว่าจะมามุกนี้เหมือนกันนะไหนใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนชอบให้เราสรุปเรื่อง South Park ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ สามพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ